สวัสดีค่ะปังค่ะ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ
วันนี้นะคะเรามาพรีวิวคันนี้กันค่ะ MG S5 EV เย้ บอกเลยว่าคันนี้น่าสนใจมาก แล้วก็ค่าตัวจะเท่าไหร่ วันนี้ที่เราถ่ายยังไม่รู้ แต่วันที่ทุกคนดูอาจจะรู้แล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวพาดูนอกในกันครับ มาดูรอบคันกันก่อนเลยนะคะ บอกเลยว่าเขามี 2 รุ่นย่อยนะทุกคนคือรุ่น V กับรุ่น X รุ่น X เนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นแล้วก็รุ่น V คือรุ่นท็อป มีสีสีเหมือนกัน ข้างในเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกัน ต่างกันนิดเดียวคือในเรื่องของสเปคแบตเตอรี่ แรงม้าแรงบิด แล้วก็เบาะด้านในที่รุ่นท็อปจะมีช่องระบายอากาศนะคะ ซึ่งคันนี้เป็นรุ่นท็อปแต่สีนี้ก็คือมีในทั้ง 2 รุ่นย่อยนะทุกคนอะมาดูด้านหน้ากันก่อน ไฟหน้าเขาเป็นเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ LED แล้วก็มี daytime lighting ให้ด้วยอะแล้วก็มีไฟตรงนี้มาอีก คือดีไซน์อะทุกคนเป็นยุคใหม่ของ MG ของจริง คือเขามีความเป็น MG4 ที่ up size ขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้นะคะมีช่อง aerodynamic มาให้ ด้านล่างตรงเนี้ยคือเป็นแบบ Active เปิดปิดช่องระบายอากาศอัตโนมัติด้วยนะ อันนี้คือระบายความร้อนจากแบตเตอรี่ ก็คือดันมาสู่ข้างหน้านะคะ มีกล้องรอบคันคันนี้ 360 องศา อันนี้กล้องหน้า โลโก้นะคะ ใหญ่ ๆ อยู่ตรงนี้เลย คันนี้ล้อจะเป็นขนาด 18 นะคะ ดีไซน์แม็กเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นย่อยเลย แล้วก็ได้ยางของ Bridgestone Turanza 6 ให้ยางมาดีเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้กล้องข้างจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ มี blind spot มาให้นะคะ แล้วก็มือจับประตูก็จะเป็นแบบ basic เปิดได้พื้นฐาน แล้วก็ตรงนี้สามารถกดเปิดล็อกปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วก็จริงๆ คันนี้สั่งการผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วย เปิดแอร์ก่อนขึ้นรถก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวให้ฟังเสียงเปิดปิดประตูนิดนึง คือค่อนข้างแน่นนะทุกคน แล้วก็ช่องชาร์จจะอยู่ที่ซ้ายหลัง นี่ตรงนี้ไม่อยู่ด้านหน้าแล้วนะ MG รุ่นใหม่ๆ คือจะมาอยู่แบบด้านหลังอะไรอย่างนี้แล้ว เป็น CCS Type 2 นะคะ แต่ว่าที่ปิดของ DC ปกติคันอื่นจะอยู่ตรงนี้ใช่ปะอันนี้มาอยู่ตรงนี้ที่ข้างฝาปิดของเขานะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะแบตเตอรี่จะต่างกัน 2 รุ่นย่อย ถ้ารุ่นเริ่มต้นแบตเตอรี่เขาจะอยู่ที่ 50 กิโลวัตต์อาวนะคะ แล้วก็กำลังไฟในการชาร์จสูงสุดอาจจะอยู่ที่ 88 กิโลวัตต์ แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยความจุแบตจะอยู่ที่ 64 กิโลวัตต์อาวแล้วก็รองรับกำลังไฟในการชาร์จได้ถึง 140 กิโลวัตต์ แต่ว่าระยะทางในการวิ่งก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ตามขนาดแบตที่เขาให้มา ซึ่งชนิดแบตก็เป็นคนละอย่างด้วยนะ รุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นแบต LFP แต่ว่าถ้ารุ่นท็อปก็จะเป็นแบต NMC นะคะอ่ะมาดูท้ายรถกัน ท้ายรถดีไซน์ก็จะเป็นแบบไฟพาดยาวมาแบบนี้นะคะ ซึ่งคันนี้มีโลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ กล้องหลังจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วย ข้างซ้ายจะมีแบบว่าโลโก้ของเขาเหมือนกัน เป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะ แล้วก็ข้างขวาจะเป็น MG S5 EV ซึ่งคำว่า EV เป็นสีเขียวตรงนี้ด้วยนะ มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้ แล้วก็มีไล่ฝ้ามาให้ คันนี้เปิดปิดไฟฟ้านะคะ แล้วก็มี kick sensor มาให้ทั้ง 2 รุ่นย่อย เดี๋ยวเราลองเปิดกัน อุ๊ย คันนี้ฉันเปิดสำเร็จตั้งแต่รอบแรกอะเปิดง่ายจริงทุกคนเขาบอก kick sensor อยู่ตรงกลางนะคะ คือสำเร็จเลย แล้วก็ด้านล่างตรงนี้มีช่องใส่ของมาให้ สามารถวางรองเท้าได้เนาะ สมมติใครที่แบบว่าชอบเอาเสื้อผ้านู่นนี่นั่นเอามาไว้ในรถ แล้วก็มีช่องด้านข้างเล็กๆมาให้อีกนะคะ มีไฟมาให้ แล้วก็มีที่ปิดสัมภาระมาให้ด้วย เดี๋ยวลองพับเบาะให้ดูนิดนึงว่าจะยาวประมาณไหน คันนี้เป็นแบบพับ 60-40 นะคะ เรียบสนิท อาจจะไม่ได้ถึง 180 องศา แต่ว่าประมาณ 179 คือเป็นผืนเดียวกัน
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อาจจะมีเนินขึ้นมาแค่นิดเดียว ก็คือวางของอันเนี้ยได้เลย ไม่ต้องมา turn อะไรทั้งนั้น
อืม
แล้วก็เวลาปิดนะคะ ก็จะเป็นปิดไฟฟ้าเหมือนกัน เรียบร้อยอะ มาดูด้านข้างกัน คือคันนี้ดีไซน์ด้านข้างอะทุกคนมองทรงเขาดูใหญ่ใช่ปะแต่เขาเป็น B SUV คือเป็น SUV ขนาดที่แบบไม่ได้ใหญ่มากกระทัดรัดขับขี่ในเมืองได้นะคะ มีความเหมือนเป็น MG4 ที่แบบ up ตัวขึ้นมากินเยอะขึ้น แล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้น แต่ว่าไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดขับยาก ให้ดูรีโมทนิดนึง ด้านนี้เขาจะเป็นโลโก้ MG แต่นี้ติดสติกเกอร์บังไว้อยู่ แล้วก็นี้ใช้งานง่ายๆเลย ล็อกปลดล็อกเปิดท้ายรถ แล้วก็น้ำหนักไม่ได้หนักมากพกพาได้ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในอีกคันนึง คือคันนี้สีเขาจะเป็นแบบเทาๆดำซึ่งรุ่นท็อปที่เราบอกว่าต่างคือตรงนี้ทุกคน อันนี้คือจะมีแค่ในรุ่นท็อปเท่านั้นที่เป็นรูระบายอากาศแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าในรุ่นเริ่มต้นอ่ะจะไม่มีภายในต่างกันแค่นี้ปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกัน
นี่นะคะ อันนี้คือรุ่นรองท็อปก็คือเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยเบาะเขาจะเรียบไปเลยไม่มีรูระบายอากาศนะคะ ต่างแค่นี้จริงๆ แล้วสีก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือ two-tone ซึ่งทั้ง4สีอ่ะจะเลือกสีภายในไม่ได้นะทุกคนก็คือจะเป็นแค่สีเทาดำตัดกันอย่างนี้เลย มาดูภายในกันดีกว่าค่ะ อันนี้คือพวงมาลัยของเขานะคะ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นควบคุมมัลติมีเดียต่างๆ เพิ่มเสียงลดเสียงนี่ แล้วก็ด้านซ้ายนะคะ จะเป็นเรื่องของการขับขี่ Adaptive Cruise Control ต่างๆ คันนี้มีมาให้ด้วย ที่ก้านด้านขวานะคะ จะเป็นที่ปัดน้ำฝน แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นไฟเลี้ยว คันนี้ไฟเลี้ยวอยู่ซ้ายนี่ คันนี้นะคะจะเป็นปรับพวงมาลัยแบบ manual ก็คือขึ้นลงนี่
ได้สี่ทิศทางนะคะ
ใช่ ได้สี่ทิศทางเลย จอมาตรวัดคนขับจะขนาด 10.25 นะคะ ใช้งานจริงตรงคนขับอะไม่ได้สะท้อนนะ แล้วก็จอกลางจะขนาด 12.8 นิ้วนี่ ประมาณนี้เลย คือไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่ามองแล้วพอดีมาก ถัดมาด้านล่างนะคะ ช่องแอร์เขาจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเวลาจะปรับทิศทางคือปรับตรงปุ่มตรงนี้ ซ้ายขวานะคะ ขึ้นลง แล้วก็ถัดลงมาตรงนี้เป็นที่วางแก้ว2ใบ แล้วก็มี wireless charge ให้ 1 จุดนะคะ สามารถวางได้ ได้ทั้งรุ่นท็อปแล้วก็รองท็อปเลย นี่ ตรงนี้ถ้าใครไม่รู้จะวางโทรศัพท์ไว้ตรงไหน วางตรงนี้ได้อีกเครื่องนะเนี่ย แล้วก็เกียร์คันนี้นะคะ จะเป็นแบบเกียร์หมุน เหยียบเบรกปุ๊บแล้วก็หมุนนี้ เข้า D เข้า R นะคะ เวลาจะเข้าเกียร์ P ก็คือกดตรงกลางปุ๊บ นี่ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะคะ เป็นเบรกมือ นี่ แล้วก็เปิดมาปุ๊บ เก็บของได้อีกนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้กว้างมากแต่ค่อนข้างลึกเลย แล้วก็มี USB Type C ให้ 2 ช่องซ่อนอยู่ในนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ดึงมาปุ๊บนี่เขาปล่อยไฟ 12 โวลต์นะนี่ปึ๊บ แล้วก็ถัดมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้ยังวางของได้อีกนิดหน่อยนะ วางพวกกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางทั้ง 2 ที่นั่งเลย คนขับแล้วก็คนนั่งหน้า โอเค ขึ้นมาดูที่ด้านบนนิดนึง นี่ปึ๊บ เปิดมาปุ๊บ เป็นที่วางแดด มีไฟ มีกระจกให้นะคะ ไฟเป็นไฟขาวด้วย อ๋อ แต่ตรงนี้อาจจะเลอะง่ายนิดนึงนะ เป็นผ้าๆ ถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ใส่แว่น แล้วก็
กดตรงนี้
โอเค ไม่ใช่ soft touch นะทุกคน ตรงนี้ นี่ กดปุ่มตรงนี้ อ๋อ แล้วก็
อันนี้เปิดสองอ้างสองข้าง สองอ้างเลย
<laughs> วันนี้ปังไอกินชาเยอะไปหน่อยนะคะทุกคน
ลิ้นแข็งเลย
ตรงนี้นะคะ จะเป็นนี่ เปิดซันรูฟ คันนี้เป็นแบบ panoramic sunroof นะคะ กว้างอยู่นะ อันเนี้ย ยืนถ่ายรูปกัน 2-3 คนได้เลยอ๋อฮะเดี๋ยวปิดก่อนร้อน แล้วก็มีม่านบังแดดให้นะคะ เดี๋ยวไอปิดม่านบังแดดให้ดู ไม่ได้หนามากนะทุกคน แต่ว่าช่วยได้เยอะอยู่
คือยังมีแสงเล็ดลอด แต่ว่าไม่ร้อน
แล้วก็เราลืมพูดถึงปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มนี้นะคะ ถ้ากดไปคือเปิดปิดแอร์ใช่ไหม แล้วก็เวลาหมุนอย่างนี้ก็คือปรับอุณหภูมิ จะมีแค่อุณหภูมิเดียวนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือเพิ่มลดแรงลมมากสุดได้ที่ 11 นะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นไล่ฝ้าต่างๆนะคะ แล้วก็ปุ่มฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้คือการแบบว่าใช่จะให้โดนตัวหรือว่าโดนเท้าก็มาปรับตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือหมุนเพิ่มเสียงลดเสียง เฮ้ยสะดวก กดปุ่มตรงนี้ปุ๊บ เป็นการเข้า home นี่หน้า home ก็สะดวกดีมีทั้ง home ตรงนี้แล้วก็ home ตรงนี้เลยดีไซน์คอนโซลโดยรวมนะคะ ก็คือถือว่าพรีเมียมขึ้นนะ ตรงนี้เป็นแบบบุนวมบุแบบให้เป็นหนังๆอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยอะนิ่มๆนะคะ ดูพรีเมียมขึ้นแล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บอ๋อเก็บของได้อีกนิดหน่อยนะคะ เอกสารต่างๆได้นี่ วิธีปรับกระจกมองข้างคันนี้นะคะ เขาจะอยู่ที่ใต้พวงมาลัยด้านขวานี่ เขาจะขึ้นเป็นตัว L ตัว R ก็คือหมุนตามได้เลย R ก็คือด้านขวา แล้วเวลาปรับก็คือดันซ้ายดันขวาขึ้นลงอย่างนี้นะ เดี๋ยวเล่นหน้าจอนิดนึงนะคะ นี่ปุ่ม Home ปึ๊บก็คือเชื่อม Apple CarPlay Android Auto ได้กดได้แบบสะดวกมากเลยนะ ถ้าสไลด์ลงมาตรงนี้จะมี shortcut ให้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะปรับแต่งหน้าจอตรงนี้ได้เลย จะเลื่อน อันนี้ไปไว้ตรงนี้ หรือว่าจะเอาอะไรขึ้นมาแทนตรงไหนก็คือได้หมดเลยนะ แล้วก็ตรง shortcut ตรงนี้เขาจะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกด้วยก็คือสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ คือมี 5 โหมดการขับขี่เลย ปรับ regen ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน นี่มีให้เลือก 4 แบบ ตรงนี้คือเลื่อนลงมาได้นะคะ สามารถเพิ่มเติมอะไรได้อีก อ่ะเดี๋ยวมาดูที่รูปรถกันนี่ อันนี้เขาก็จะมีให้เลือกการตั้งค่าทั่วไปนะคะ เชื่อมต่อเสียงต่างๆ ทั่วไปก็จะมีพวกความสว่างหน้าจอนะคะ โหมดความสว่างกลางวันกลางคืน อ๋อ อันนี้ตั้ง auto อยู่ ตรงนี้เลยยังเลื่อนไม่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือความสว่างของการตั้งค่ามาตรวัดนะคะ แล้วก็มีระยะทางปรับเปลี่ยนกิโลเมตรต่างๆ การเชื่อมต่อเชื่อมบลูทูธได้ เสียงตรงนี้ก็คือปรับได้ นี่มาที่รถยนต์ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับรถยนต์ต่างๆ ไฟส่องสว่างนะคะ ประตูล็อกต่างๆ มีหมด อันนี้ MG Pilot ก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัย เราสามารถมาเปิดปิดตรงนี้ได้หมดเลยนะ ว่าใครต้องการแบบไหนอยากให้เขาเตือนแบบไหนไม่เตือนอันไหนคือมาเปลี่ยนตรงนี้ได้ การขับขี่นะคะก็คือมีโหมดทั้ง 5 โหมด ก็คือถ้าใครไม่เข้า shortcut ก็มาเข้าเมนูหลักตรงนี้ได้ ซึ่งการขับขี่นะคะจะมีโหมดนุ่มนวลปกติ สปอร์ต หิมะ แล้วก็การตั้งค่าเอง อันนี้ก็คือสามารถเลือกได้ว่าเราอยากให้เป็นแบบไหน อยากให้คันเร่ง สปอร์ต น้ำหนักพวงมาลัยเบา อะไรอย่างนี้ได้หมดเลย ตรงนี้นะคะ การใช้ก็จะมีปรับ regen นะคะเราก็เลือกได้หมดเลย เปิดโหมดประหยัดพลังงานได้นะคะ แล้วก็การควบคุมตรงนี้ เปิดปิดได้หมดเลย auto hold one pedal สามารถกดเปิดปิดได้อ่ะฮะ มีผู้ช่วยเสียงนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยตรงนี้ ซึ่งคันนี้มี V2L ด้วยนะทุกคน กดไปที่จ่ายพลังงานก็เลือกตั้งได้ว่าเราอยากให้แบบ เอ้ยใช้ V2L ได้ถึงตอนกี่เปอร์เซ็นต์ แค่ไหนถึงจะพอนะ ห้ามใช้ V2L แล้วอะไรอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวไปลองนั่งด้านหลังกัน มาลองนั่งด้านหลังนะคะ คือเมื่อกี้ไอลองก้าวขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม รถเขาจะค่อนข้างก้าวสูงขึ้นมานิดนึงนะ เวลาการเข้ารถอะแล้วก็คันนี้นะคะ legroom เหลือเยอะประมาณนึงเลย แล้วก็headroom ค่อนข้างเหลือเยอะเลยนะ นี่ไอสูง 165 นะคะ ตรงนี้ปุ๊บดึงออกมา มีที่พักแขนให้ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำ2ใบค่อนข้างกว้างเลย ถัดมานะคะ มีแอร์หลังให้ด้วยคันนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะว่าเป็นแอร์ปรับโซนเดียวก็คืออุณหภูมิตามคนข้างหน้าเลย แล้วก็ตรงนี้มี USB Type C ให้ 1 ช่องนะคะ ตรงนี้ไม่มีที่ใส่ของอะไร แล้วก็ ที่หลังเบาะก็คือจะมีช่องเก็บของให้อีกนิดหน่อยใส่เอกสารเหน็บโทรศัพท์อะไรได้นะคะ แล้วก็กระจกคันนี้นะคะนี่ ฟืบ เขาจะเปิดสุดแค่นี้นะคะ ไม่ได้สุดทั้งหมด แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาจะมีที่แขวนให้นิดหน่อย มี 2 จุดนะคะ แล้วก็มีทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลย หัวพนักพิงตรงนี้ปรับขึ้นลงได้นะคะ ทั้ง 3ตำแหน่งเลยนี่ ตรงกลางก็ปรับได้ อ๋อ นี่ไงถอดได้ อือหือโอเค เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่า
มาลองขับลองนั่งกันนะคะ ทุกคนจะบอกว่าคันนี้พอมานั่งแล้วรู้สึกว่าเอ้ยช่วงล่างเขาก็มีความแบบนิ่งเนาะนิ่งกว่าคือมีความใกล้เคียงกับตัว
เอออือหือ
MG4 เลยแค่ว่ามีความกว้างขวางมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีการยัวโยนหรือเวียนหัวอะไรใด ๆ เลย ด้วยความที่คันนี้ช่วงล่างจุดศูนย์ถ่วงเขาบอกว่าทำมาต่ำเนาะ
อืม
เราก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆทั้งที่เราไม่ได้ขับที่ความเร็วสูงนะทุกคนอันนี้เราบอกในฐานะที่เราแบบขับที่ในถนนที่แบบ อยู่ในซอยอยู่ในอะไรอย่างงี้
อืม
ก็เป็นช่วงล่างที่รู้สึกว่านั่งสบายนะ ไม่แข็งไม่นิ่มจนเกินไปแล้วก็ไม่ย้วย แล้วก็ด้วยความที่คันนี้เขาออกแบบมาเป็นแบบ five link suspension ช่วงล่างคือเหมือนกับ multi link ของ MG4 นั่นแหละfeeling มันก็เลยจะแบบใกล้เคียงกัน คือทำมาเพื่อเป็นรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ feeling การขับของไอเลย คือคันนี้มีโหมดการขับขี่ทั้งหมด
อืม ห้าโหมด
5 โหมดก็คือนุ่มนวลแล้วก็ปกติสปอร์ตแล้วก็ snow แล้วก็มีแบบว่าให้ custom เอง
ใช่ feeling ที่เขาให้ไอขับบนถนนปิดเนี่ยไอรู้สึกว่าคันนี้เป็นทรง SUV ใช่ไหมเจ แต่ว่าทีเนี้ยไอไม่ได้รู้สึกว่ามีความโยกโยนขนาดนั้นอะคือช่วงล่างเขายังมีความแบบแน่นๆ firm ๆอยู่ด้วยความที่ล้อเขาดีด้วย แล้วก็คันนี้เวลาผ่านรอยต่อถนนนะจะไม่ได้นุ่มโยนขนาดนั้น จะมีความได้ยินเสียงของรอยต่ออยู่ว่ากึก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 เบาๆ แต่ไม่ได้ทำให้ถึงกับเราเวียนหัว
ใช่ ใช่สำหรับพี่ไม่ได้ถือว่าแข็งขนาดนั้นเดี๋ยวเรา
มันเป็นการนั่งสบายอยู่
ใช่เดี๋ยวเรามาลองช่วงล่างกันหน่อยดีกว่า คือ
อืม
คันนี้เราบอกไปแล้วเนาะมี 5 โหมด แล้วก็เราสามารถปรับ
อืม
regen ได้ 4 ระดับก็คือต่ำกลางสูง แล้วก็แบบว่าแปรผันอัตโนมัติตามการขับขี่ แปรผันอัตโนมัติคือถ้าสมมติมีรถอยู่ข้างหน้า ก็จะมีการหน่วงช่วยแต่ถ้าไม่มีรถแล้วเราปล่อยเท้าจากคันเร่งเขาก็จะไหลไปเรื่อยๆ
อืม
อันเนี้ยรถที่ราคาไม่ถึงล้านอะไม่ค่อยมีมาให้
อืม ใช
แต่คัน่นี้มีมาให้ ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้บอกราคาเรานะ แต่เราคิดว่าคันเนี้ยไม่น่าเกินล้านแล้วก็อีกอันนึงก็คือมี one pedal มาให้ในทั้ง 2รุ่นย่อยเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่นท็อปเนาะไหนลองขับแบบ
อือหือ ขับเรื่อยๆอะ
ปกติแล้วเราดูที่ความเร็วสูงขึ้นอ่ะเขาจะหน่วงประมาณไหน
อ่ะสมมติไอ้ขับประมาณ40นะ
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวไอ้ถอนคันเร่ง
หน่วงดีอยู่นะ
ไม่ดึงแรงทุกคน
ใช่หน่วงไม่อ้วกทุกคน
เหมือนคนเหยียบเบรกดีอะ
ใช่ แต่คืออันเนี้ยเราไม่ได้ขับบนถนนจริง ก็ไม่ได้ขับความเร็วสูงมากเนาะ
เออ
มันก็อาจจะไม่ได้รู้ขนาดนั้น
ใช่
แต่คือที่รู้แน่ๆ คือเขาไม่ได้หยุดนิ่ง ถ้าสมมุติว่าใครใช้
อืม
one pedal แล้วไปจอดติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ย ต้องช่วยเหยียบเบรกหน่อย แบบอย่าปล่อยให้รถไหลหยุดเอง ทีนี้เดี๋ยวปิดอันนี้แล้วเรามาลองทุกอันกันเลยดีกว่า เดี๋ยวตั้ง regen แบบอัตโนมัติไว้นะคะ เรามาดูโหมดกันเริ่มที่ Eco กันเลย นุ่มนวล
อืม ไอลองถอนคันเร่งเลยแล้วกันนะเจ๊ปรับอัตโนมัติอยู่เนาะข้างหน้าไม่มีรถนะคะ
อือฮึ ก็ไม่หน่วงเลยไหลเลย
เออไม่หน่วงเลยไหลๆเลย feel ตอนเนี้ยจากปกติมานุ่มนวลอ่ะไอรู้สึกว่าแป้นคันเร่งหรืออะไรเงี้ยเบาลงคือเหยียบเท่าเนี้ยแต่ว่าออกไปแล้วแล้วก็พวงมาลัยอะไรเงี้ยคือค่อนข้างเบาต้องบิดอย่างเงี้ย
คือไม่ต้องออกแรงเหยียบเยอะ
ใช่ใช่นิดเดียวก็ไปแล้วนุ่มนวลชิวๆอ่ะ
พวงมาลัยก็เบาขึ้น
น่าจะเหมาะกับผู้หญิงนะแบบว่าไม่อยากขับรถพวงมาลัยหนักๆมากอย่างเงี้ย
ใครชอบการแบบ feeling ขับขี่
ใช่
สบายๆเนาะ แล้วก็คันนี้วงเลี้ยวเขาค่อนข้างแคบนะ
อืม
สังเกตจากการที่เราแบบเลี้ยวหักศอกกับการโค้งอะไรเงี้ย รู้สึกว่าดู control ง่าย คือเข้ามานั่งอะดูกว้างใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ได้รู้สึกว่า
อืม
control ยากในด้านของไซส์อะแบบเข้าซอยเล็กหรือว่าจะเลี้ยวแบบถนนเล็กๆเนี่ยก็คือใช้งานได้ปกติ
ใช่ ขับง่ายคล่องตัว
อ่ะมาโหมดปกติกันบ้าง normal
โหมดปกติเนาะได้ลองเหยียบหน่อยไหม
ได้ อันนี้ทางตรงไปเลย
โอเค หนึ่งสองสาม
ก็กำลังดี คือคัน่เนี้ยที่เราขับอะเป็นรุ่นเริ่มต้นทุกคน0
ใช
ถึง 100อยู่ที่ประมาณ8วิก็ถือว่าไม่ได้กระชาก
อืม
แต่ถามว่าแรงโอเคไหมถ้าขับอยู่บนถนนก็โอเคแล้วแค่นี้พอแล้วทุกคน
คือไม่ได้อืดอะทุกคนไปได้สามารถเร่งแซงได้เลยแบบฉิวอยู่นะ
จริง ใช่ แต่ว่าถ้าตัวท็อปอะ0 ถึง 100เขาจะอยู่ที่ประมาณ6วิ ก็จะเร็วขึ้นมากว่ากันหน่อย
อืม
แต่ว่า6วิก็ไม่ได้ถึงกับหลังติดเบาะเนาะ ก็เป็นเร็วที่แบบเร่งแซงโอเค
ใช่
แต่ไม่ต้องถึงขนาดคนนั่งเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถ้าจะแบบแซงแล้วก็เปลี่ยนเลนบนทางด่วนอันเนี้ยได้อยู่
อัตราเร่งประมาณเนี้ยกำลังดี ซึ่งคันนี้top
ใช่
speed เขาให้มา 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
อืม
ก็ชีวิตจริงเราก็ไม่ได้ขับอะไรแบบนั้นบ่อยๆกันอยู่แล้วเนาะ
แล้ว feel ตอนเหยียบคันเร่งเมื่อกี้ใช่ไหมคือเขาจะไม่ได้ออกตัวแรงไปตั้งแต่แรกอะเขาจะเหยียบปุ๊บแล้วก็ค่อยๆวูนอย่างเงี้ยไปอะ
ก็คือ feeling ใกล้เคียงกับรถน้ำมัน
ใช่
ไม่ได้แบบว่าไฟฟ้าจ๋าที่เหยียบปุ๊บ <laughs> โอ้ยอยู่อย่างนี้เลย
อืมอ่ะต่อไปลองสปอร์ตดีกว่า
ได้
อันนี้คือไอรู้สึกว่าพวงมาลัยแตกต่างจากเมื่อกี้อยู่นะ
เป็นไง อือฮึ
พวงมาลัยตึงๆมือขึ้นใช่ตึงๆมือขึ้น
หนักขึ้นเนาะ บิดน้อยลงแต่ออกแรงเยอะขึ้น
ใช่ ถูกมีความหนักๆหน่อยแต่ไม่ได้หนักถึงกับแบบหนักอะคือหนักหนักขึ้น
อืม อืม อ๋อสปอร์ตรู้สึกได้เลยว่าแรงกว่า
อืม
อันนี้ใน part คนนั่งนะ
รู้สึกเหมือนกันพี่ปัง
คนนั่งอาจจะชอบ feeling แบบโหมดปกติมากกว่า
อืมในตอนที่ไอเหยียบคันเร่งใช่ไหม
ใช่ คือถ้าสมมติฉันนั่งเฉยๆแล้วคนขับเหยียบคันเร่งประมาณเนี้ยในโหมดสปอร์ตอะพี่รู้สึกว่ามีโอกาสที่จะเวียนหัวได้
อืม
คือมันรู้สึกถึงแรงดึงได้เลยอะ
อืม อย่างเงี้ยใช่ไหมเออเออเออ
ใช่ จังหวะเร่งแซงรู้สึกถึงแรงดึงมากกว่า ก็ถ้าใครใช้โหมดสปอร์ตแนะนำว่าใช้ตอนอยู่คนเดียวดีกว่า แต่แรงอยู่นะ คือรู้สึกได้เลยอะเดี๋ยวลองโหมดหิมะ หิมะอันเนี้ยคือเขาก็จะช่วยในเรื่องของการลื่นไถลทุกคน ประเทศไทยทุกคนจะงงว่าเอ๊ะให้โหมดหิมะมาทำไม ใช้ตอนฝนตกถนนลื่นอะไรเงี้ยเขาจะช่วยเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆเข้ามา
ซึ่งขับหิมะมาเมื่อกี้นะคะไอยังไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างอะไรขนาดนั้น feel เหมือน normal เพราะว่าเมื่อกี้ไอเปลี่ยนจากสปอร์ตมาหิมะใช่ไหมพวงมาลัยมีความเบาลงมานิดนึงแต่ไม่ได้ถึงกับเบาหวิวอะเหมือนกลับไปที่โหมดปกติ
ว่าเขาน่าจะช่วยในเรื่องของแบบว่ากระจายแรงอะไรอย่างงี้มากกว่า
การ control เออ
เวลาเข้าโค้งนู่นนี่นั่นเพราะคันนี้ให้ระบบความปลอดภัยมาแบบจัดเต็มมากอ่ะเดี๋ยวดูการตั้งค่าเองว่าเขามีอะไรให้ตั้งบ้าง
อืม ใช่ อืม
ก็คือสามารถตั้งคันเร่งได้3ระดับนะคะ ประหยัดปกติสปอร์ต ตอนนี้เป็นสปอร์ตอยู่
อือหือ
น้ำหนักพวงมาลัยก็ได้3ระดับเหมือนกัน ก็คือเบาปกติสปอร์ต เดี๋ยวเราลองเอาแบบคันเร่งปกติ แล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยสปอร์ต ก็จะ feel พวงมาลัยเหมือนตอนโหมดสปอร์ตปะแล้วก็คันเร่งเห่มือนโหมดปกติ
ใช เอ้ยอันนี้เจ๊อาจจะชอบนะเพราะว่าเจ๊ชอบคันเร่งแบบ normal ใช่ไหมล่ะที่ตอนเหยียบคันเร่ง
ถ้านั่งแต่ถ้าขับก็ชอบคันเร่งสปอร์ตอยู่แล้ว
เออ เออ อันนี้ feel ดีนะคะ เพราะว่าพวงมาลัยตึงๆมือหน่อยแล้วก็เออเวลาเราเหยียบคันเร่งอ่ะคนนั่งก็จะยังไม่เวียนหัวดูอยู่กับเราอ่ะ
ใช่เราก็ชอบตรงที่คันเนี้ยเวลาเปิดไฟเลี้ยวอ่ะเขามีกล้องขึ้นให้แต่ไม่ได้ขึ้นทันทีที่เปิดนะเนี่ยอันเนี้ยไอเปิดไฟเลี้ยวแล้วใช่ปะ
อืม
ยังไม่ขึ้นกล้องแต่จังหวะที่ไอเริ่มหักพวงมาลัยอ่ะเขาถึงจะขึ้นกล้องซึ่งพี่อ่ะชอบเพราะว่า
ตอบโจทย์
ใช่คือที่เราเปิด map อยู่ไปในที่ที่เราแบบไม่รู้เส้นทางอ่ะแล้วพอเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บมันต้องเปิดล่วงหน้าไง
อืม
map หายไปกล้องขึ้นมาแทนกลายเป็นว่าอ้าวต้องเลี้ยวซอยไหนแล้วก็ต้องกดมาปิดกล้องอีกทีนึงอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือเขายังไม่ขึ้นเราเปิดล่วงหน้าได้
อืม อืม
แล้วก็เราสามารถดูเส้นทางให้แม่นยำได้พอเราเริ่มเลี้ยวกล้องถึงจะเปิดขึ้นมาอันนี้ก็ถือว่าแบบตอบโจทย์การใช้งานของพวกเรามาก
อืม เหมือน test มาจากคนที่ใช้งานจริงแล้วเปิด map อ่ะ
ใช่ คือเราหงุดหงิดทุกครั้งเลยเนาะเวลาที่แบบเปิดไฟเลี้ยวแล้วอ้าว
เออ
map หายจะดู map อย่างเงี้ย
เออแล้วใช่ซอยนี้ปะนะอะไรอย่างเงี้ย
บางทีมันมีสองรูไงแบบจะไปทางไหนแต่อันนี้คือเริ่มหักเมื่อไหร่อ่ะถึงจะแบบโอเค
เออ ใช่
ซึ่ง feeling การขับขี่โดยรวมเป็นยังไงคะ
อืมชอบปรับแต่งเองคันเร่ง normal แล้วก็พวงมาลัยสปอร์ตเพราะว่ากำลัง
แสดงว่าพี่รู้ใจพี่กดทีเดียวใช่เลย
เออใช่คือแบบว่ากำลังดีมากอะทุกคนเพราะว่าถ้าตรงคันเร่งสปอร์ตเกินไออาจจะไม่ค่อยชอบ
เออ และอยากรู้ว่าพวงมาลัยหนักของคันนี้คือหนักปะ
ไม่ได้หนักจนเหนื่อยไอว่าขับกำลังดีเลยอะผู้หญิงขับได้สบายไม่เหนื่อย
อือหือ คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะสองรุ่นย่อยอ่ะข้อแตกต่างน้อยมากทุกคนสีมีที่เลือกเหมือนกันดีไซน์เหมือนกันทุกประการต่างกันนิดเดียวคือแค่ว่าเบาะอันเนี้ยเขาเป็นเรียบๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปอ่ะเขาจะมีช่องรูระบายอากาศ
จริง อืม อือหือ
กับเรื่องของสมรรถนะที่เป็นสเปคแรงม้าแรงบิดแล้วก็ความใหญ่ของแบตก็จะแตกต่างกันอันนั้นอ่ะคือต่างแค่นั้นเลย
ใช่ ไอคิดว่าตอนเนี้ยที่เราลองตัวเริ่มต้นก็พอแล้วนะ
อืม
อันนี้คือโอเคแล้วนะถ้าใครไม่ได้ worry ว่าเฮ้ยอยากจะวิ่งไกลขึ้นอ่ะอยากจะได้ระยะทางที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็โอเคแล้วเพราะอันนี้ก็วิ่งได้ตั้ง400กว่าโล
ใช่ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอยากได้ความแรง ฉันชอบเที่ยวต่างจังหวัดอยากได้ระยะทางเยอะๆหน่อยกับกำลังไฟในการชาร์จที่เขารับได้เยอะขึ้นก็ไปรุ่นท็อป
อืม อืม
แล้วซึ่งพี่รู้สึกว่าราคาเขาน่าจะไม่ได้ต่างกันเยอะ
ใช่
ก็คือถ้าใครงบถึงก็ไปแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยาก save งบส่วนนี้ไว้ก็รุ่นเริ่มต้นก็เพียงพอแล้ว
อืม
ใน part การใช้งานบ้างไหม
อืมสำคัญเลยก็คือตำแหน่งแอร์นะคะด้านนี้ไอรู้สึกโอเคอยู่เพราะว่าโดนตัว
อือหือ อือหือ
แต่ว่าด้านเนี้ย คือแอร์เขาอาจจะฝังอยู่ในคอนโซลใช่ไหม แล้วทีเนี้ยตรงคอนโซลอ่ะบัง
เขาจะมีนวมสมมติช่องแอร์ใช่ไหมแล้วนวมก็อยู่อย่างนี้ปุ๊บทำให้แอร์โค้งขึ้นไปตามนวมตรงคอนโซลด้านหน้า
เออ ใช่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยโดนตัวเลยในข้างขวา
พี่รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นแอร์ที่ไม่ได้อยากให้เจาะหน้าก็คือเอาตรงกลางมาให้สำหรับถ้าอยู่อยากโดนหน้าโดนตัวก็คือปรับของตรงกลางแต่ด้านข้างอ่ะเขาน่าจะอยากให้กระจายลงมาอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ให้มันแบบอบอวลในรถอ่ะที่ไม่ได้ว่าช่วยกันจ่อสองข้างก็แล้วแต่คนชอบ
ใช่ อืม ถูก
สำหรับพี่พี่ไม่ติดเพราะว่าปกติแอร์ข้างเนี้ยพี่ปิดตลอด
แต่โดยรวมภายในเขาพรีเมียมขึ้นเยอะเลยนะทุกคน
ใช่
แล้วใครที่ว่ากล้อง MG ไม่ชัดตอนนี้ชัดนะ
ชัดแจ๋วมีแบบมุมสามมิติมาให้ด้วยคืออันเนี้ย
เออ คือ
จะบอกว่าก่อนขับอ่ะคุยกันแล้วว่า
หืม
เดี๋ยวดูเลยว่ากล้องจะชัดหรือเปล่า
ใช่ ถ้าชัดขึ้นแปลว่าโอเค
ชัดนะแถมเปิดให้อัตโนมัติด้วยคือแบบประทับใจตรงนี้แล้วก็เขามี
เออ
manual ใน part ของการปรับแอร์มาให้ด้วยนะทุกคนคือสามารถแบบเพิ่มลดอุณหภูมิเพิ่มแรงลมตรงเนี้ยได้
อือหือ อืม เป็นคันที่ยังมีปุ่มตรงกลางเยอะอยู่
อันนี้สะดวกสำหรับทั้งคนขับคนนั่งเนาะ
ใช่ แล้วก็หน้าจอของเขาอ่ะมีความแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ใหม่ขึ้นนะทุกคน interface ในหน้าจอของ MG อ่ะแบบว่าดูไฮเทคขึ้นดูใช้งานง่ายขึ้น
ใช่ ยังมี character ของ MG ที่เป็น MG4
อืม
แต่ว่าถ้าเทียบกับ MG รุ่นเดิมนู่นแบบรถน้ำมันอะไรเงี้ยคือเปลี่ยนไปเลยทุกคนมันเหมือนแบบคนไปศัลยกรรมมาใหม่
อืม <laughs>
แล้วก็ไปเรียนเพิ่มมาคือดูฉลาดขึ้นดูหล่อขึ้นเยอะเลยอ่ะใช่แล้วนี่ชอบตรงที่รอบคันเขาบุมาใช่ป่ะเป็นแบบวัสดุ soft touch มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มันพรีเมียมขึ้นแล้วมันก็เอามือไปโดนตรงไหนก็ไม่เจ็บ
ถูก อืมอืมอืม
สำหรับผู้หญิงที่บอบบางแบบเราเดี๋ยวมันโดนบาดผิวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อเดี๋ยวให้ดูอันนี้ตอนใช้งานจริงซึ่งเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นความทึบว่าจริงๆเรายังมองเห็นพระอาทิตย์ด้านบนอยู่เนี่ยถ้าเอามือจับจะเห็นว่าเป็นวัสดุแบบผ้าใบอ่ะทุกคน
อืม อืม
คือมันก็จะมีแสงลอดมาอยู่ห้องโดยสารก็จะรู้สึกถึงความโปร่งแต่ว่าลดความร้อนลงไปได้กึ่งหนึ่ง
อืม
feeling การขับการใช้งานรวมๆประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปมาลองนั่งหลังสักนิดนะคะทุกคนตอนนี้ feeling เดี๋ยวให้อายขับก่อน รู้สึกถึงความสั่นกว่าข้างหน้านิดหน่อยแต่ถามว่านั่งสบายไหมก็ยังสบายอยู่นะ รู้สึกกว่าข้างหน้าแต่ว่าตัวไม่สั่น แบบว่าตรงที่เมื่อกี้มันเป็นปูนที่แบบก่อสร้างอะทุกคนแต่ว่าตัวไม่ได้รู้สึกอย่างนี้คือแค่ว่ารู้สึกว่าโอเคล้อสะเทือนกับอะไรบางอย่างแต่ถนนแบบนี้คือโอเคถนนธรรมดา เอ้ยช่วงล่างเขาโยนน้อยจริงขนาดฉันนั่งหลังฉันยังแบบไม่เวียนหัว
อ่ะลองอีกทีนะ
อ่ะฮะ อ่ะทุกคนดูจากความตัวโยนของปังคือมันน้อยมากคือไม่น่าเชื่อว่า SUV จะนั่งหลังแล้วแบบมีความ
เป็น feel นี้ใช่ไหม
ใช่คือตัวเบาะอะรู้สึกว่าเป็นแบบ SUV แหละไม่ได้รู้สึกเหมือนซีดานเพราะว่าตรงที่รองก้นก็จะสั้นกว่าใช่ไหม
อืม
แต่ว่าจังหวะที่เข้าโค้งหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเป็น feeling ที่ช่วงล่างนิ่งจริงตามที่เขาบอกเลยอะคือไม่ได้ออกแนวแข็งกระด้างแต่เป็น
อืม
firm แบบ firm
ข้างล่าง firm
พูดได้คำเดียวว่า firm มีความนุ่มด้วยนะมีกลิ่นอายของความนุ่มแต่ว่าไม่ได้เด้งไม่ย้วยไม่เด้ง
คือมันหนึบแต่ว่ามันให้ความนุ่มอยู่
มันไม่เด้ง คือมันอยู่อ่ะมันอยู่อ่ะ
<laughs> ความนั่งสบายแต่ว่าขับเร็วๆก็ยังไม่โยนแบบเวียงงึ้งงึ้งอย่างนี้ไม่เป็น
นะ เวียงเหรอ
อย่างนั้นเหรอ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าคันนี้โดยรวมพวกเราชอบไม่ชอบอะไรยังไงโดยรวมคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคันนึงนะที่เรารู้สึกว่าถ้าเขาเปิดราคามาแล้วราคาดีอ่ะน่าจะเป็นคันที่แบบฮอตประมาณนึงเลยอ่ะ
ใช่ ถ้า750,000อะไรเงี้ยเอ้ย
เดากันดีกว่านี่ว่า75กับแบบ85ห่างกัน 100,000อะไรอย่างงี้
เฮ้ย นี่ว่า699กับ
เฮ้ย
789
เลข6เลยเหรอเลข 6เลยเหรอ
เป็นไงเป็นไง 699ไง <laughs> ไปปะเนี่ย
รอดูทุกคนแต่ว่าจริงๆอ่ะมีเรื่องของแบบอะไรตางๆที่เป็นสเปคของเขาเยอะมากทุกคนไปหาอ่านเพิ่มเติมกันได้เนาะแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่อ่ะจริงๆคันนี้ที่สามารถแบบทำช่วงล่างให้มันนิ่งขนาดนั้นได้เพราะว่าเขาบอกเปลี่ยนจากวางแบตแนวตั้งเป็นวางแบตแนวนอน
เออ่ อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้รู้ไว้เลยก็คือเขามี lifetime warranty คือรับประกันตลอดอายุการใช้งานในเรื่องของตัวรถแบตเตอรี่หรืออะไรต่างๆที่เป็นปัญหาจากตัวรถที่แบบไม่ใช่ว่าเราเกิดอุบัติเหตุอ่ะ
อืม เออ
คืออันเนี้ยรับประกันตลอดอายุการใช้งานและไม่ใช่แค่คนซื้อคนแรกอย่างเดียวนะสมมติไอซื้อรถ
อืม
ไอขายต่อมือสองให้พี่พี่ก็ยังได้ lifetime warranty อันนั้นอยู่
เออซึ่ง
อันนี้คือเป็นจุดขายเขาอะ
ใช่ซึ่งเป็นผลประโยชน์ของคนซื้อไปเนาะ
ใช่อันนี้คือถือว่าเขาแบบทำตลาดมาได้ดี
อืม อืม
ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าราคาเท่าไหร่ถ้าใครรู้แล้วในตอนที่ดูคลิปนี้เบนบอกเราหน่อยนะคะว่าเราทายถูกไหม
เออ ถ้าไอเดาผิดไม่ต้องเม้นนะคะเขิน
<laughs> โอเคค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็พรีวิวคร่าวๆหนุกๆเนาะ
ใช่ไว้มีโอกาสเอาคันนี้ไปต่างจังหวัดเดี๋ยวเราจะเอาคลิปมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ใช่ อยากให้เราขับไปไหนเม้นหน่อยแต่เราอยู่กรุงเทพนี่แหละ
เออ